รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนิรุตศิริจันยาในรายการที่คุณมีโอกาสร่วม เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นผู้ให้ได้ในรายการปันฝันปันยิ้ม ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ บางครั้งถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของการเป็นผู้ให้แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไป หากแต่ว่าเรานำเหตุการณ์อันเลวร้ายต่างๆ มาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้อื่นได้นั้น ก็ถือว่า เป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน เช่นเดียวกับครอบครัวงิ้วลายนะครับ ที่ได้อนุญาตให้รายการปันฝันปันยิ้ม ถ่ายทอดเรื่องราวความเจ็บป่วยของลูกชาย เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับพ่อแม่และผู้ปกครองทุกคนในวันนี้ครับ
ช่วง ร้อยดวงใจ ร้อยการให้
ก็ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่เริ่มต้นมาแล้ว ผมถือว่าเป็นการหยิบปัญหาพื้นฐานในสังคมที่เป็นปัญหาใหญ่เข้ามาดูแลก่อน เพราะว่านอกจากคนพิการแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาจากคนพิการก็คือ คนพิการส่วนมากผมว่าร้อยทั้งร้อยก็นอกจากพิการแล้วเนี่ยยังอยู่ลำบากแล้วก็ไม่มีฐานะในสังคม แล้วก็มีการศึกษาที่น้อยตามไปด้วย เนื่องจากว่ากายภาพไม่สามารถที่จะทำให้ตัวของเขานั้นไปสู่ความสำเร็จในหลาย ๆ จุดได้ และสิ่งที่สำคัญคือการศึกษาเป็นพื้นฐานของความสำเร็จทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นกลุ่มที่ น่าเห็นใจที่สุด เพราะว่ามันเหมือนภัยรอบด้านในรอบตัวเขา อาจจะไม่มีโอกาสเรียนเยอะ อาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะ อาจจะไม่ค่อยมีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่ขาดรอบตัวของเขาเนี่ย มันก็ทำให้เขาเนี่ยดูด้อยโอกาสกว่าคนอื่น ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่เลือกในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าคนพิการมันเยอะมากในเมืองไทย แล้วก็ถ้าได้ความช่วยเหลือ ผมว่าพวกเขาก็น่าจะยิ้มออกมากขึ้นครับ
ขอบคุณมากครับอาหนิงครับ ตอนนี้อ้นมายืนอยู่ที่หน้าบ้านน้องอาร์มยุทธนางิ้วลายหลังนี้นะครับ ซึ่งกรณีที่เกิดขึ้นกับครอบครัวงิ้วลายนี้เป็นโรคที่ไม่ได้พบเจอกันบ่อยๆนะครับ แต่พวกเขาผ่านมันมาได้ด้วยความรัก และความเอาใจใส่อย่างแท้จริง ไปดูดีกว่านะครับว่าเคสนี้เป็นเคสตัวอย่างสำหรับทุกครอบครัวจริง ๆ เลยนะครับ น้องอาร์มเป็นไงบ้าง วันนี้อยู่ด้านไหนครับ
เป็นฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค อ้าวเปิดไปแล้ว
ขอบคุณครับมาเข้าเลยเนาะ คุณพ่อสวัสดีทีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เข้าบ้านเลยนะ ผมเป็นเป็นบ้านผมเลยนะ โอเค ถอดรองเท้ากัน <laughs> เชิญครับ ตามสบายนะครับ ตามสบายเลย <laughs> คุณผู้ชมครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับคือคุณพ่อคุณแม่ของน้องอาร์มนั่นเองนะครับผมคุณพ่อธนโชติคุณแม่ขวัญใจ
ครับผม
ขอทวนนะว่าน้องอาร์มเนี่ยนะครับป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับซึ่งโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยปกติแล้วจะเกิดขึ้นกับผู้ใหญ่และผู้สูงอายุเท่านั้น แต่ในเคสนี้กรณีนี้เกิดขึ้นกับเด็กอายุหกขวบก็คือน้องอาร์มนั่นเอง แล้วในกรณีนี้นะครับเป็นกรณีที่เสี่ยงมากเพราะว่าประเทศไทยยังไม่มียารักษาแบบนี้อย่างจริงจังนะครับแต่อยากจะรบกวนคุณพ่อคุณแม่ย้อนกลับไปนิดนึงในวันที่เกิดเหตุครับว่าสังเกตเห็นอะไรน้องเป็นอะไรในวันนั้นครับผม
อ่าวันนั้นก็คือน้องเขาเนี่ยกลับจากโรงเรียนมาปกติปกติเลยก็คือจะงอแงไปที่ทำงานประจำก็คือเขาจะไปเล่นเกมปกติของเขาครับเขาจะเป็นคนชอบเล่นเกม
ครับผม ครับผม
แล้วทีนี้อ่าวันนั้นเนี่ย เขางอแงเขางอแงมากก็คือเราไม่ให้เขาเล่นก็คือมันเย็นละ
ครับผม
กลับบ้านเถอะลูกหกโมงละกลับบ้านละพอละพอเลิกงานละก็คือน้องเขาก็ขึ้นมาบนรถเขาก็ร้องไห้แบบเครียดเครียดเครียดมากเลย
อาการแบบนี้เคยเป็นมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับ
เครียดและงอแงขนาดนี้ฮะ
ครับไม่เคยครับ
อือฮึ
อ่าแล้วทีนี้เราก็บอกหนูจะเล่นอะไรนักหนาลูกมันหมดเวลาเล่นแล้วหนูไปอาบน้ำไปถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำเขาก็ไม่ยอมเขาก็ร้องไห้เขาจะนอนแล้วเขาบอกพ่อผมปวดหัวจังเลยเขาบอกหนูปวดหัวจังเลยหนูปวดหัวจังเลยงั้นไม่ต้องอาบก็ได้ลูกเดี๋ยวถอดเสื้อผ้าแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกันใส่เสื้อผ้าเสร็จผมก็กอดเขานอนก็เลยบอกว่าหนูเอาแขนมากอดพ่อสิลูกหนูยกแขนมากอดพ่อสิเขาก็ใช้มือข้างขวา
ครับ อือฮึ
จับอย่างนี้ที่เราสังเกตนะเขาจับอย่างนี้ แล้วก็เอามาวางที่ตัวพ่อเขาบอกหนูยกไม่ได้หนูไม่มีแรงแล้วทีนี้ก็มาสังเกตขาของเขา
ครับ
ปกติ
ที่ต้องขี่
ใช่ปกติเขาต้องเอาขามา
ครับ
เอาขามาอ่าคีบพ่อใช่เอาเอาขามาก่ายพ่อไว้แต่ขาเขาก็ไม่ขยับแล้วเขาขยับด้านเดียวครับ
ก่ายเราครับผม ในนาทีนั้นนอกจากที่พ่อบอกว่าขาน้องไม่มีแรงแขนไม่มีแรงข้างซ้ายเนี่ยมีอาการอะไรอื่นอีกป่ะครับ
ครับ คือรู้สึกเห็นว่าน้องเขาเนี่ยหน้ารู้สึกจะเบี้ยวไปข้างหนึ่ง
เพราะฉะนั้นอาการตอนนี้มีหนึ่งปวดหัว
ครับ
สองปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวสามแขนไม่มีแรงสี่ขาไม่มีแรง
ใช่ ใช่ครับ ครับก็คือ
ไปโรงพยาบาลไหนครับ
ก็คือก็ไปโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านที่สุด
ครับผม
นะครับทีนี้ว่าพอพอไปปุ๊บคุณหมอเขาก็ ก็ก็มาดูมาตรวจเช็คอาการดู
อือฮึ
เขาบอกว่าเขาก็แนะนำว่าน่าจะไปหาคุณหมอเฉพาะทางนะ
อืม
หมออ่าอ่าน้องเขาน่าจะเป็นเกี่ยวกับสมองเขาแนะนำให้ไปที่พญาไทหนึ่งเพราะว่าอาจะเป็นหมออ่าเป็นโรงพยาบาลที่เกี่ยวกับสมอง
ครับผม เฉพาะทางเลยเฉพาะ
สมองเด็กโดยตรงเลยครับ
ครับผม
ก็คือเป็นเป็นหมอเฉพาะทาง
อือฮึ
ครับ
จัดการรักษาเลย
ครับสแกนสมองอยู่ประมาณ
อ้าวคนนี้เหรอ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ้นยังอ่า
นั่งนี่หน่อยสิ สวัสดีครับไม้พ่นกอดทีก่อนไม้พ่นกอดทีก่อน ขอกอดทีก่อนกอดเพื่อนด้วยดิ เออ ไหน
ไหนโชว์ดิโชว์โชว์กัน
ข้างไหน ก็ไปถึงโรงพยาบาลพญาไทกระบวนการเมื่อไปถึงกับรักษานี่คือเรารักษาในคืนนั้นเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็คือพอไปถึงปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็ อ่าเห็นน้องเขาเข้าห้องเลยก็เอาขึ้นเข้าไปในห้องสแกนสมอง
คุณหมอสรุปไหมครับว่าน้องอาร์มเป็นโรค
ครับ
อะไรครับ
ก็คุณหมอบอกว่ามี สมองอุดตันคือถ้าเป็นในกรณีอย่างนี้ก็คือต้องให้ยาละลายริ่มเลือด
ครับผม
ครับแล้วยาละลายริ่มเลือดเนี่ยก็คือมันจะมีความเสี่ยงคือยานี้เป็นยาผู้ใหญ่
ใช่
คือคืออัตราส่วนก็คือว่าคุณหมอต้องเอามาแบ่ง ก็คือต้องต้องดูต้องดูหนึ่งอายุ อายุหกขวบแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่ แล้วคุณหมอก็จะเอามาคำนวณ
คำนวณแล้วก็จัดปริมาณยาใหม่เลย
ใช่ครับคุณหมอก็จะเอามาคำนวณจัดปริมาณยาลงเข้าไป
ซึ่งความเสี่ยงจากที่ผมฟังตอนนี้คือการคำนวณเนี่ยต้องให้พอดีกับน้องที่อายุหกขวบ
นะครับ ใช่ครับ ใช่
ซึ่งถ้ามากเกินไปหมอบอกไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อ่าถ้ามากเกินไปอ่าอาจจะทำให้เลือดออกในสมอง นะครับถ้าเลือดออกในสมองก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้
สรุปก็คือ ยาตัวที่จะให้นี้
ครับ
เป็นยาของผู้ใหญ่
ใช่ครับ
ยังไม่ระบุว่าจะหาย
ครับ
และมีความเสี่ยงสูงมาก
ครับ
คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเป็นคุณ เจอโจทย์แบบนี้คุณจะทำยังไงอ่ะผมว่าโหเป็นผมนี่มันบั่นทอนจิตใจผมมากเลยนะ กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ตอนนั้นตัดสินใจว่า
ตัดสินใจก็คือคือเรามาแล้ว คือเรามาแล้วไม่มีวิธีอื่นแล้วนี่คือคุณหมอถ้าเราไม่เชื่อคุณหมอแล้วเราจะเชื่อใคร ต้องลองถึงมันจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องลอง ในใจก็ภาวนาอย่างเดียวขอให้ลูกเราหายขอให้ตอบสนองขอให้ลูกเราหาย
เหตุการณ์กำลังเข้มข้นเลยนะครับซึ่งในนาทีแบบนั้นผมมั่นใจว่าเป็นนาทีของความเป็นความตายความอยู่รอดแบบปกติหรือความไม่ปกติซึ่งนำมาซึ่งชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนของครอบครัวนี้นะครับและเดี๋ยวช่วงหน้านี้เราจะมาติดตามกันต่อว่าคุณหมอวิเคราะห์เคสนี้กรณีนี้ว่าอย่างไรและความเสี่ยงสูงแบบนี้ที่ปกติแล้วปกติจะเกิดขึ้นแต่กับผู้ใหญ่และผู้สูงอายุเท่านั้นแต่ในเคสที่เกิดขึ้นกับเด็กหกขวบความเสี่ยงสูงแบบนี้คุณหมอรู้สึกอย่างไรบ้างรวมทั้งเรามารู้หลักในการดูแลบุตรหลานของท่านกันด้วยครับสักครู่เดียวครับ
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
I wasn't ready. Sawadee Krab, my name is Nick Vujicic, and I am so excited to be coming to Thailand. I want to thank all the major sponsors who made it possible for me to come to inspire all people of Thailand to never ever give up. Maybe you've seen me on YouTube, and I'm coming to share my story and sharing about the positive attitudes we can have and having faith in action. The two main messages that I'm gonna be giving there is about finding life's greater purpose and how to dream big. So bring your friends and family along who need some inspiration. I'm gonna be there in Thailand at the Stadium Hua Mak on September third, seven P M So get your tickets right now because the tickets are gonna go fast. I love you so much. Take care, and I look forward to eating some Thai food, being with you all, and enjoying your hospitality. God bless you. Thank you so much. Bye-bye. I love life.
ความเจ็บป่วยของลูกนั้นหากพ่อแม่สามารถรับความทุกข์ทรมานนั้นไปได้ ผมเชื่อแน่ว่าไม่มีพ่อแม่คนไหนนิ่งนอนใจหรอกครับ ยิ่งเป็นเสี้ยววินาทีของความเป็นความตายแล้ว ผู้ให้กำเนิดเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตัดสินใจหยิบยื่นให้กับลูกชายของตนเอง เช่นเดียวกับการตัดสินใจของครอบครัวงิ้วลาย และทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลพญาไทหนึ่งจะมีขั้นตอนในการรักษาน้องอาร์มอย่างไรบ้างติดตามคุณอ้นสราวุธไปพบกับคุณหมอของเราครับ
ใจไม่มีทางเลือกเดิน แบ่งความทุกข์
และตอนนี้นะครับอ้นก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งแล้วนะครับเพื่อพบกับนายแพทย์สุรัตน์บุญญาการกุลนะครับในห้องนี้ซึ่งคุณหมอเป็นผู้ที่รักษาอาการเจ็บป่วยของน้องอาร์มยุทธนางิ้วลายนี่เองครับเชิญทุกคนได้เลยครับข้างใน
รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมา
สวัสดีครับ
ย อยู่และเคียงข้าง
สวัสดีครับ
ความหวังที่รอ
คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องของน้องอาร์มครับ
อ๋อ
คุณหมอเป็นผู้ที่ดูแลในเคสของการดูแลรักษาพยาบาลน้องอาร์มคุณหมอลองทวนเหตุการณ์วันนั้นผมฟังนิดนึงได้ไหมครับเป็นยังไงบ้าง
วันนั้นมาถึงเนี่ยแล้วผมก็ไปรออยู่ที่ห้องฉุกเฉิน
อืม
พอเข็นไข้มาก็เห็นน้องอาร์มเนี่ยแขนขาไม่มีแรงแล้ว
ครับ
นะครับผมก็บอก เอ่อที่ทีมที่ดูแลนะฮะเรารีบส่งไข้ไปเข้า เอ็ม อาร์ ไอ ด่วนเลย
ครับผม
เพื่อเช็คให้แน่ใจว่าหลอดเลือดที่อุดตันเนี่ยมันยังมีไหม
อืม
แล้วก็หลอดเลือดใหญ่หรือเล็กแค่ไหนนะครับ
หลักๆแล้วอาการของน้องอาร์มเป็นยังไงบ้างครับ
มาถึงเนี่ยแขนขาซ้ายยกไม่ได้เลย
ครับผม
นะฮะแขนขาซ้ายยกไม่ได้ปากเบี้ยวพูดไม่ชัดแต่ยังรู้ตัวดีนะครับ รู้ตัวพอเราตรวจงั้นเนี่ยเราก็รู้เลยว่า คนไข้เนี่ย เด็กน้องอาร์มเนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคหลอดสมองแน่
ครับผม
อยู่ดีปุ๊บปั๊บแขนขาไม่มีแรงปากเบี้ยวพูดไม่ชัดเนี่ยนะฮะเป็นอาการบ่งเลยว่าน่าจะเป็นโรคนี้
อืม ครับผม
โรคนี้นี่มีสองชนิดฮะคือชนิดที่มีหลอดเลือดในสมองนี่อุดตัน
ครับผม
กับอีกแบบหนึ่งหลอดเลือดสมองแตก
อ๋อ
น้องอาร์มได้รับการสแกนสมองด้วย ซี ที สแกนจากที่นู่นมาแล้วก็ไม่พบว่ามีเลือดออก
ครับผม
เพราะฉะนั้นน้องอาร์มนี่ต้องมีอย่างเดียวคือหลอดเลือดในสมองอุดตันแน่นอน
คือตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้องอาร์มเป็นโรคหลอดเลือดสมองแต่
ใช่ใช่
เราจะรู้ได้ไงครับว่าลูกเราหรือหลานเราจะเป็นโรคนี้หรือเปล่าครับอยู่ที่บ้านเราทำยังไงครับคุณหมอสังเกตยังไงครับ
อ๋อสังเกตอาการสังเกตอาการอาการที่ให้สังเกตง่ายๆนะฮะคือหนึ่งเนี่ยหน้าเบี้ยว
อ๋อ
หน้าเบี้ยวหรือปากเบี้ยวนะฮะเวลายิงฟันแล้วขึ้นมาข้างเดียวนะฮะอีกข้างไม่ขึ้นนะครับอยู่ดีเด็กสองเนี่ยพูดไม่ค่อยชัดพูดไม่ค่อยชัดเอออยู่ดีต้องทันทีนะพูดต้องทันที
ครับผม อือฮึ คืออยู่ดีๆก็หน้าเบี้ยวอยู่ดีก็พูดไม่ชัด อืม
หน้าเบี้ยวพูดไม่ชัดหรือพูดไม่ออกเลยอยากจะพูดอ๋ออ๋ออันเนี้ยนะฮะพูดไม่ออกนึกคำพูดไม่ออก นะครับอีกอย่างนึงก็แขนไม่มีแรงแบบน้องอามอยู่ดีแขนแกขาแกไม่ค่อยมีแรงนะครับแขนจะเจอบ่อยกว่า
ฟังแบบนี้แล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กแต่เราป้องกันได้เราระวังรักษาตัวเองได้วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับสำหรับวิทยาทานอันนี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ สวัสดีครับ
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
จากกรณีของน้องอาร์มเด็กชายอายุเพียงหกขวบซึ่งป่วยด้วยภาวะลิ่มเลือดอุดตันในเส้นเลือดแต่ว่าสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติได้นั้นหนึ่งก็คือทีมงานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือความรักและการเอาใจใส่ของพ่อแม่ที่มีต่อลูกของตนเองวิธีการที่เขาแสดงความรักและการเอาใจใส่ของครอบครัวงิ้วลายที่สามารถรักษาหนึ่งชีวิตไว้ได้นั้น เขาทำกันอย่างไร หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราติดตามคุณอ้นสราวุธมาศทองพิธีกรภาคสนามของเรา ไปหาคำตอบกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้ครอบครัวงิ้วลายวันนี้มีความสุขกันดีแล้วนะครับแต่คุณสงสัยใช่ไหมว่าในขณะที่ผู้ใหญ่กำลังห่วงและกังวลว่าเด็กจะเป็นยังไงบ้างเขารู้ไหมว่าเขาเป็นอะไร อาร์มคุยกันก่อน อาร์มรู้ไหมว่าอาร์มเป็นอะไรที่ปวดหัวที่ปากเบี้ยวที่ขาไม่มีแรงเนี่ย รู้ไหมว่าเป็นอะไร
เพราะว่าหนูเล่นเกมเยอะ เล่นเกมเยอะ
เล่นเกมเยอะ หนูคิดว่าหนูเล่นเกมเยอะใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับหนูเล่นเกมเยอะก็เลยปวดหัว
อือฮึแล้วพอนี้หายแล้วเนี่ยจะเล่นเกมเยอะเหมือนเดิมไหม
ไม่เล่นไม่เล่นเยอะ
ไม่เล่นเยอะเล่นแค่วันละเท่าไหร่เอง <laughs> พ่อบอกว่าอะไรให้เล่นวันละเท่าไหร่
ชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมงไง
หนึ่งชั่วโมงแล้วถ้าเกิดว่ามันหนึ่งชั่วโมงแล้วแล้วเกมมันยังเล่นไม่เสร็จเงี้ยจะเล่นต่อไหมจะเชื่อคุณพ่อไหม
ไม่เล่นต่อ
จะดื้อไหม ไม่ดื้อคุณพ่อครับ
อย่าอายดิ
จริงๆแล้ว บ้านเราก็มีความสุขแล้ว เราไม่ต้องออกทีวีก็ได้แต่ในเคสนี้กรณีนี้เนี่ยคุณพ่อตัดสินใจที่จะให้เรื่องราวของบ้านเราเป็นเหมือนวิทยาทานกับครอบครัวอื่นเพราะอะไรครับ
ครับเพราะว่า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยเล่น
คือ
พี่พี่เขานั่งดู
น้อยคนมากที่จะ
น้องเอาดินสอของหนูไป
สามารถที่จะเป็นโรคนี้ได้
อืม
คือเราก็ไม่รู้ว่าโรคนี้จะเกิดขึ้นกับใคร
ครับผม
อาจจะเป็นลูกเป็นหลานของคุณหรือเปล่าหรือว่าของท่านหรือเปล่าแต่ว่า มันก็น้อยคนมากที่จะมีโอกาสกลับมาเดินได้
จะโชคดีแบบนี้
ครับก็คือจะโชคดีเหมือนลูกชายของผมคนนี้
ไอโซฟีออกกำลัง
อือฮึ
ก็คือ
นี่ไง
ถือว่าผมได้สิ่งที่มีค่าที่สุดกลับมา
ครับผม
เป็นปกติก็อยากฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่ นะครับ ที่มีลูกมีหลานในวัยวัย วัยที่กำลังเรียนรู้
ครับผม
นะครับวัยที่กำลังเรียนรู้ ครับ ก็คือพยายามให้ดูแลเอาใจใส่เขาแล้วก็ชี้แนวทางให้เขานะครับอย่าให้เขาไปหมกหมกหมกมุ่นในสิ่งที่ ที่ที่ที่เขาไม่รู้มากเกินไป
ไปเล่น กอดพ่อกอดแม่ว่าหน่อย
อ่ะกอดพ่อ
กอดทำไมต้องกอดอ่ะ
ก็รักพ่อเปล่าเออ
โอ้โหรักคือ
เออพ่อเขาเหนื่อยนะดูแลเราอ่ะซนขนาดนี้ฮะ
เออ
รักน้องไหมน้องสัตว์
รักน้องแต่น้องแกล้ง
น้องแกล้งเนี่ยนะไม่เชื่อหรอกเราจะแกล้งน้องมากกว่าแล้วรักแม่ไหม
รัก
ไปหอมแก้มแม่ทีนึงเลยหอมแก้มแม่ทีนึง
แล้วน้องก็ทำอย่างเงี้ยเข้าจมูก
ไปหอมแก้มแม่ทีนึงเลย
อ่ะอืม
<laughs> เวอร์อะเวอร์เราอะเวอร์ คุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวงิ้วลายมีความสุขแล้วจริงไหมครับ ไม่เครียดแล้วนะครับยิ้มได้แล้วนะครับยิ้มได้ยัง <laughs> ตัวนี้ยิ้มได้ยัง ยิ้มได้แล้ว
ครับ
แต่ว่าความสุขในวันนี้มันเกิดขึ้นมาจากการตัดสินใจที่ฉับพลันแล้วก็แน่นอนเด็ดขาดของคุณพ่อนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลูกหรือหลานของคุณเจ็บป่วยหรือมีอาการผิดปกติอย่ารอช้าอย่านิ่งดูดายนะครับการตัดสินใจที่เฉียบขาดและทันท่วงทีนั้นจะนำมาซึ่งความปลอดภัยของชีวิตเขานั่นเองนะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากที่อยู่ตรงนี้และก็ให้กำลังใจพวกเรานะครับและก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากสำหรับครอบครัวทางบ้านด้วยขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายครับ บ๊ายบายมีความสุขมากครับทางนี้ครับอนิงครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าโรคบางโรคจะไม่มียารักษาให้หายขาดได้หากแต่ความรักและการเอาใจใส่ของทุกคนในครอบครัวที่มีให้แก่กันนั้น ก็จะสามารถบรรเทาความเจ็บปวดและเยียวยาความเจ็บป่วยลงได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เช่นเดียวกับรายการปันฝันปันยิ้มของเราในพร้อมที่จะเป็นสื่อกลางในการกระจายโอกาสรอยยิ้มและน้ำใจ ให้กับทุกคนในสังคมไทย วันนี้เวลาของรายการปันฝันปันยิ้มหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับผมนิรุตศิริจันยาได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับวันนี้ขอขอบคุณเครื่องแต่งกายสูตร Select ผมและทีมงานทุกคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน